อ้ายแถวนี้มีเด็กน้อยขายบ่แถวนี้บ่มีบ่บ่ขายบ่ตอนนี้เราก็เลยเดินทางกลับแล้วกลับสู่บ้านโคกคดอเนาะเมืองสารคามแขวงเมืองจันทน์เนาะคือเก่าคือเดิมมาเดินหน้ามาเบิ่งไอ้ภาพถนนหนทางเนาะนี่มันเส้นทางบ้านบ้านเบียเมืองบ้าเนาะเข้ามาเมืองปากลายเดินเดินหน้ามุ่งเข้าสู่เมืองปากลายมีแต่ภูแต่ผาเด้อพี่น้องญาติโยมพาขึ้นมาได้ทั้งไตเฮาก็บ่ได้เห็นภูเห็นผาเนาะมันมาอยู่ภาคเหนือนี่มีแต่ภูแต่ผาว่ะเนี่ยนับบ่ถ้วนได้จักแม่นมีจักลูกจักหน่วยตอนนี้เฮาก็ได้เดินหน้ามาฮอดบ้านบางทุมแล้วเนาะอ่ามาเบิ่งแต่ว่าเพิ่นดำนาขั้นบันไดกันเนาะบ้านเพิ่นก็เป็นบ้านใหญ่เนาะสามร้อยสองสามร้อยหลังคาก็ถือเป็นบ้านใหญ่ถนนหนทางก็ดีเด้อทางนี้บ้านบ้านทงมีไส้เนาะมาทางนี้ล่ะอ่ามาฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาอีกคือเก่าคือเดิมเป็นภาพบรรยากาศสวยๆงามๆจังซี้ล่ะคิดฮอดแต่ครั้งยังเป็นฆราวาสเนาะดำไร่ดำนาแข่งกันก็คือสิม่วนเนาะเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาก็คิดฮอดความเก่าความดัง ว่าคิดฮอดเสียจังได๋ความงามของมัน ให้ซอยอยู่บ่ให้ซอยอยู่บ่ อยากดำนาซอย อ้าวบ่ให้ซอยสักเพิ่นว่า เป็นภาพบรรยากาศก็คิดฮอดคือว่าแหล้วเนาะ มาอยู่หน้าเฮาคือเก่าคือเดิม
นี่ก็ได้ สลับ
จะดำลูกกา เป็น เป็นหน้าขันบันได มันขาดไว้บ่ได้น้อยให้แต่สีดำอย่างเดียว
นี่จะได้ลงไปขอดำไปเลย
บ่แม่นผู้ดำอยู่นี่บ่แม่นบักจ้อยบ่เนาะยกมือสู้ ดำก็ได้นะ ไปบ่ติลงไปซอยเพิ่น
อุดมสมบูรณ์ดีเราดังจัง
เบิ่งอยู่ภูอยู่พางสิเฮาละบ้านนาสิบ่มีน้ำเนาะแต่ว่าโอ้ยน้ำเต็มคันเบิดทุกคันเลย ความงาม ความสวยความงาม ของทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา นี่จะแม่นบ้านปงคอ
ปลูกหญ้า
เป็นภูหัวโล้นเนาะภูเขาหัวโล้น
ปลูกหญ้าคาย
ภูหญ้าหรือเขาอยู่เทิงภู
หญ้า
เบิ่งสวนมันพี่น้องเอ้ย บ่ให้ด้วยสิไปไสเด้ ตั้งตั้งหน้าเนาะ
โอ้หน่วยหนึ่งจนเบิด
โลนไปเลย ไปสวนไร่สวนมันเขาเจ้าผู้อยู่ป่า ไปเขาด้วยก็บ่ทน เป็นแม่น้ำได้ แม่น้ำนี่ก็ได้มาจาก อันนั้นเนาะ ที่ว่าเพิ่นมาหับ แม่สามผิวเนาะหรือว่านางสามผิว มันก็ได้ทุยน้ำได้ไปตลอดเส้นทางก็ได้เอิ้นน้ำได้ มาสิไสอ้าย มาสิไส
หมอสิไปบ้านเนี่ย
อ๋อ เมื่อกี้เราก็ได้พ้อโจ้อยู่ข้างทางเนาะ ก็ได้สอบถามเพิ่น ครับว่าเพิ่นสิไปไสเนาะเพิ่นบ่ไปวัดนี่ล่ะ หรือว่าเพิ่นเดินทางไกลเนาะ คันเดินทางไกลก็สิได้รับเพิ่นติดรถไปนำเนาะ แต่เพิ่นก็ว่าบ่บ่ไปนำ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม